ต้องเรียกกันแชร์นะครับ
ไม่เป็นไร
แต่ว่าจริงๆนะ
ใส่
ไม่ใช่มีแค่ ทำ นะครับที่ต้องมีหลากหลายจริงๆนะครับท่านพลาดคลิปนี้ไลฟ์นี้ผมบอกได้เลยว่า
ทนายครับขอฝั่งนี้หน่อยครับ
พลาดอย่างรุนแรงโดยเฉพาะด้อมส้มนะครับที่
เดี๋ยวขอทีวีข้างหลังด้วยนะครับแป๊บนึงนะครับ
คุณพิธาโดนกลั่นแกล้งนะ พวกคุณจะพลาดเป็นอย่างมากเลยนะครับ และเดี๋ยวทนายอั๋นจะชี้แจงเป็นช็อตๆเลยนะครับว่า ตารางกระดานที่ถืออยู่กระดานถืออยู่นี่คือตารางกระดาน ที่ คุณว่าทำไมกกต.แก้คุณพิธาเรื่องหุ้นสื่อ การแก้ ในกรณีส่งที่ ก้าวไกลก็ไม่
พร้อมครับ
พี่น้องสื่อมวลชนครับและพี่น้องประชาชนที่อยู่ที่กกต.แห่งนี้ วันนี้ผมจะมาแฉพฤติกรรมของกกต.กรณีหุ้นสื่อของคุณพิธาว่าไม่ได้
มันถูกใช่ไหม
ปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบของกกต.ที่ตัวเองร่างมาสร้างมา แต่เป็นกรณีที่กระทำการล็อกเป้า
ถ่ายรูปด้วย
ตามใบสั่ง
อืม
ความจริงผมมี 3เรื่องเกี่ยวกับกกต.เรื่องหุ้นสื่อคุณพิธานี่หนึ่งอีก2เรื่องนี่อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานอีกสักนิดหนึ่ง
ถ่ายนี่แหละ
นะครับว่าจะชี้ให้เห็นว่ากกต.เนี่ยทุจริตอย่างไร ผมต้องเรียนอย่างนี้ผมไม่ได้มาช่วยคุณพิธาไม่ได้มาช่วยพรรคก้าวไกลเพราะถึงอย่างไรกรณีหุ้นสื่อคุณพิธาเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่า แกไม่ผิดยกคำร้องแต่ที่แกโดนก็คือเรื่องของการแก้ไขประมวลกฎหมายยามาตรา 112 นำสู่การยุบพรรคเอาละไม่เป็นการไม่เสียเวลาผมอธิบายอย่างนี้นะครับ
โอ้โห ไม่ให้มันยาวมากให้มันทำมา
สูงขึ้นอีกครับ
กดดูใช่ไหม
สูงขึ้นอีก
อืมก็
โมเดลนี้มันจะถูกใช้
ก็เดินขึ้นเลขหนึ่งเลขหนึ่งก็
อธิบายเรื่องของหัวเลือกตั้งสวด้วย คดีหุ้นสื่อคุณพิธาเนี่ยมันเริ่มจากอย่างนี้มีคนไปร้องครับนักร้องอาชีพ เอ่ยชื่อเลยก็ได้ก็คือคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะ ไปร้องอยู่2ครั้งร้องครั้งแรกร้องเพิ่มเติมอีก1เป็น2ครั้งและกกต.เชิญมาให้ถ้อยคำรวมแล้วคุณเรืองไกรมาที่นี่3ครั้งครั้งที่มีสีสันที่สุดก็คือตอนที่แกใส่ชุดฉูดฉาดมา และก็มีคนมาร้องคัดค้านครับเป็นทนายความหนุ่มโนเนมจากบุรีรัมย์
ไม่เบิดขึ้นเลย โอ้
แต่หน้าตาดีนิดหนึ่งในนามทนายอั๋นบุรีรัมย์ผมก็มาร้องคัดค้าน3
เนี่ยตรงนี้
ครั้ง
เนี่ย
สุดท้ายครับกกต.ตั้งคณะอนุกรรมการสืบสวนไต่สวน3 คน ผมใช้ตัวย่อว่าพี่ม้าแล้วกัน หัวหน้าชุดก็คือพี่มอม้าจำชื่อนี้ไว้ให้ดีๆพี่ม้าเนี่ยไปรวบรวมพยานหลักฐานครับรวบรวมข้อเท็จจริงลงพื้นที่ และในขณะเดียวกันเนี่ยตอนที่เราชุลมุนอยู่เนี่ยมันมีข้อเท็จจริงโผล่มาเรื่อยๆมันมีพี่น้องสื่อมวลชนลงไปทำข่าวด้วยตัวเอง ไปดูว่าและท้ายที่สุดเนี่ยนะครับพบว่า ITV ไม่มีสภาพเป็นสื่อ ITV รกร้างว่างเปล่าและมีคลิปเสียงหลุดของ CEO ระดับสูงตอบคำถามผู้ถือหุ้นตอนนั้นนะครับเข้าสู่โปรแกรม Zoom แล้วก็บอกว่ามีคนก็ไปถามว่า ตกลง ITV มีสภาพเป็นอย่างไรเขาก็ตอบว่าไม่มีสภาพเป็นหุ้นสื่อรอเจ๊งอ่ะพูดง่ายๆนะครับรอการปรับโครงสร้าง เขาใช้ระยะเวลาหลายเดือนครับ น่าจะมากกว่า2 เดือนในการรวบรวมแสวงหาข้อเท็จจริง และท้ายที่สุดครับทำความเห็นเสนอยกคำร้องคุณพิธา ยกคำร้องคุณพิธาแล้วก็ส่งไปให้พี่แหวงครับ พฤติกรรมของพี่แหวงกรณีหุ้นสื่อคุณพิธาเนี่ยแกก็เล่นเป็น แกไม่ออก action น่ะรู้ว่าตอนนั้นสถานการณ์บ้านเมืองพี่น้องจับตาดูว่าคดีหุ้นสื่อคุณพิธามันคือวาระแห่งชาติพี่แหวงก็อยู่เป็นครับก็เสนอไปให้กกต.ชุดใหญ่โดยมีนายอิทธิพรบุญประคอง ให้จับตาดูไอ้ขอผาเนี่ยพี่ผาเนี่ย เป็นกกต.หนึ่งในกกต.
โอ้
ครับ ลงมาควบคุมลงมาดูแลตั้งแต่กระบวนการในการไต่สวนหาข้อมูลพยานหลักฐานแต่ว่าอย่างที่บอกว่าชุด 3คนมีพี่มอม้าเนี่ย
ตั้งให้มันตรงๆสิยังไงก็ได้แบบเนี้ย แล้วก็กดเนี่ยมันจะขึ้นเนี่ย
เป็นหัวหน้าชุดเขาไม่สนใจครับ และท้ายที่สุดกกต.มีโครงอยู่แล้ว ไม่เอา กกต.ส่งพี่ผาครับ ให้มาตั้งคณะอนุขึ้นมาก็คือคณะอนุตรวจสอบข้อเท็จจริง ไอ้นี้คล้ายๆกับกรณี บัวเลือกตั้งสวเขาจะตั้งคณะอนุนี้ขึ้นมาครับอนุตรวจสอบข้อเท็จจริงนี่แหละ คดีคุณพิธาครับทำงาน7 คน มีพี่ชอช้างเป็นหัวหน้าชุด ไม่มีการรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มไม่ลงพื้นที่ไม่มีข้อมูลเพิ่มเลยจากชุดมอม้าพี่มอม้าที่3คนที่ทำรวบรวมพยานหลักฐานอยู่หลายเดือนเนี่ยนะครับใช้เวลาคือทำงานตั้งแต่ตี 1 ตี 2ทุกวันทุกวัน ไม่มีหลักฐานเพิ่มไปหยิบเอาสำนวนไปหยิบเอา หลักฐานจากชุด3คนที่เขาทำก่อนเนี่ย ท้ายที่สุดครับใช้เวลาเพียงแค่3คืน ไม่ส่งแล้วก็ส่งให้พี่แหวงพี่แหวงอย่างที่บอกกันพี่แหวงไม่กล้าอยู่แล้วพี่แหวงก็เลยส่งให้กกต.
กดไม่ได้แม่
หมายความว่ายังไงครับหมายความว่า3วันนับตั้งแต่ไปเอาสำนวนของชุดเดิมเนี่ยจนกระทั่งรวบรวมหลักฐานส่งไปให้พี่แหวงส่งให้กกต.รวมแล้วใช้เวลาแค่3วันเนี่ย3วันนี้รวมทั้งหมดทุกอย่างนะ
ขึ้น
แล้วส่งไปกกต. 3วันนั่นแหละนะครับรวมทั้งหมดส่งไปศาลรัฐธรรมนูญ พูดถึงตรงนี้มีคนบอกทนายอั๋นคุณมาใส่ความกกต.ถึงคิวที่กกต.จะเล่นคุณบ้างแหละถึงคิวที่กกต.จะหมิ่นประมาท นำข้อความมาเป็นเท็จ นะ ใส่ลงระบบคอมพิวเตอร์สื่อมวลชนนำเสนอคนอย่างผมไม่ได้โง่ขนาดนั้นคนอย่างทนายอั๋นบุรีรัมย์แม้กล้าหาญใจกล้าแต่ผมไม่ได้โง่ที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้มันอยู่ใน คำพูดของพี่มอมะ ศาลอาญาทุจริต มีอยู่แล้วในความทั้งหมดอยู่ที่ศาลอาญาทุจริตเขาทนายความท่านหนึ่งไปร้องกกต.บวกคุณแสวง8คน ว่าทุจริตคดีเนี้ย พี่มอม้า ให้ถ้อยคำในศาลลงบันทึกเสร็จสรรพเป็นหลักฐานราชการอ้างอิงได้ ทนายท่านนี้ก็ไปหาคุณพิธาคุณพิธายินดีจะมาเป็นพยานให้จะให้ความร่วมมือทุกอย่างแต่ศาลท่านก็มีดุลพินิจบอกไม่โอเคไม่ได้ให้พิธามาฟ้องเอาแต่
ทำไมไม่ได้เหรอแม่
ขณะปัจจุบันนี้คดีนี้สถานะอยู่ระหว่าง ศาลอุทธรณ์จะอ่านคำพิพากษาถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะปลายเดือนหน้าหรือเปล่า ดังนั้นแล้วไอ้สิ่งที่มันปรากฏแล้วก็คือคำพูดของพี่ม้า ว่ากระบวนการทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยมันเป็นแบบนี้ กกต.มีธงไว้แล้วอะ รวบรวมหลักฐานเพียงแค่3วัน ไม่ลงพื้นที่ไม่ไปไต่สวนเพิ่มไม่ได้ข้อเท็จจริงอะไรเพิ่มเลยนอกจากจะไปดึงของคน3คนที่เขายกคำร้องพิธามาแล้วอะ ทุกท่านพูดมาถึงตรงนี้นะครับมัน คุณลองคิดดูคดีคุณพิธาเนี่ยมันเป็นคดีที่ พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศสนใจจ้องอยู่เนี่ยจับตาดูอยู่กกต.ยังบังอาจทำอย่างนี้ได้และนับภาษาอะไรครับกับอีก 99% ที่เหลืออยู่ตามต่างจังหวัดต่างๆ คดีที่พี่น้องประชาชนไม่ได้ให้ความสนใจแล้วกกตจะตะแบงขนาดไหนจะเหิมเกริมบังอาจขนาดไหนและอย่างนี้มันจะสุจริตเที่ยงธรรมได้อย่างไรมันไม่แปลกหรอกครับที่คณะไต่สวนเนี่ยมันเปรียบเสมือนคณะกกตจังหวัด เขาว่ากันว่าคณะกกตจังหวัด แต่ละจังหวัดจะมีบ้านใหญ่ใช่ไหม แต่ละจังหวัดเนี่ยนะครับถ้าเขาส่งอะไรมาเนี่ยว่ากันว่ากกตไม่ว่าจะเป็นชุดพี่แหวงหรือชุดกกตคุณอิทธิพรจะเอาตามนั้นหมดเลย มันเป็นอย่างนั้นเหรอ วันนี้ที่มาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับ ผมต้องบอกว่าผมไม่ได้มาช่วยใครแต่วันนี้เราสงสัยว่าองค์กรอิสระในประเทศนี้มันเป็นธรรมสุจริตเที่ยงธรรมทำหน้าที่อย่างอิสระตรงไปตรงมาหรือไม่อย่างไรเรามีเพียงข้อสังเกตแต่วันนี้ผมมีหลักฐานว่ากกตแห่งนี้ไม่สุจริตเที่ยงธรรมทุจริต ผมมีอีกสองเรื่องใหญ่อย่างที่บอกครับเดี๋ยวมาเร็วๆนี้ นะ ผมคันปากอยากจะพูดเรื่องเงินเงินทองทอง กับเรื่องการช่วยเหลือกันค่ะ เอาละนะครับทุกท่านครับ ทีนี้และท้ายที่สุดศาลรัฐธรรมนูญ ยกคำร้องคุณพิธา ใครรับผิดชอบ เรื่องนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันเป็นเรื่องที่นำสู่การทำให้คุณพิธาไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีคุณพิธาหมดสิทธิ์ในการจะโหวตรอบสอง ผมไม่รู้ว่าใครกลัวพิธาจะถูกเสนอชื่อให้โหวตสรรหาเป็นนายกรัฐมนตรีรอบสองหรือไม่อย่างไร นะครับฝากเป็นข้อสังเกตนะครับ
ขออนุญาตครับพลโทยอดชายครับ สวัสดีครับผมเป็นผู้สมัครสว ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับพลโทยอดชายยั่งยืนนะครับก็ วันนี้ก็จะมา หาข้อเท็จจริงในเรื่องความมิชอบของกกต.นะครับเนื่องจาก ผมได้เสนอเรื่องไปยังกกต.นะครับว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นโมฆะหลังจากประกาศชื่อแล้วเนี่ยภายใน3วันตามระเบียบนะครับ ซึ่งการเสนอชื่อไปแล้ว ผมก็รอคำตอบจากกกต.รอคำตอบ101วันนะครับแล้วก็ตอบกลับมาว่า ไม่รับเรื่องเนื่องจาก เป็นผู้ไม่มีสิทธิ์ แต่ การ ส่งเรื่องมานั้นไม่ได้ส่ง การวินิจฉัย ส่งการวินิจฉัยในรายละเอียดมาให้ด้วยตอบมาสั้นๆแค่ว่าไม่รับเรื่องวันนี้จึงมา ขอรับคำวินิจฉัยดังกล่าวนะครับ และผมก็ได้ แจ้งความกับทางตำรวจไว้แล้วนะครับเรื่องกกต.ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะครับคือ ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 224 ได้กำหนดหน้าที่ของกกต.ว่า ให้แต่งตั้ง คณะกรรมการในการสอบสวนแต่เรื่องนี้กกต.เป็นคน ลงมติเองเพราะฉะนั้นจะขัดกับรัฐธรรมนูญมาตรา 224 นะครับซึ่งได้แจ้งความไว้แล้วเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะครับจึงมาขอดู ขอมติในการลงคำวินิจฉัยขอมติในการลงนะครับว่า เป็นอย่างไรบ้าง นะครับ ซึ่ง การดำเนินการก็ผมก็ปฏิบัติตามขั้นตอนทางกฎหมาย อย่างสุจริตยุติธรรมบริสุทธิ์ใจนะครับจึงมาขอ ดูนะครับ ในการครั้งนี้ ซึ่งการร้องขอให้เป็นการร้องขอให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะนั้น ก็ได้เสนอประเด็น3ประเด็นคือ 1. กกต.เอง ซึ่งมีหน้าที่ในการตรวจสอบสว.4 ว่าเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติครบถ้วนมีคุณสมบัติถูกต้อง ไม่ตรวจสอบและให้ใครเซ็นก็ได้ในเอกสารสว.4 ใครเซ็นก็ได้ไม่ได้มีคุณวุฒิอะไรเลยนะมาเซ็นรับรองความมีมาตรฐานของผู้สมัครสวนั้นๆประการที่สองคือสว ประการที่สองคือกกต.นั้น ได้ ให้ ลูกจ้างนะครับได้ให้ลูกจ้างมาแข่งขันกับผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งเป็นการ ขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 108 ที่กล่าวว่า ผู้สมัครจะต้องเป็นผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์หรือทำงาน10 ปี แต่ว่าคำว่าหรือทำงาน10 ปีนั้น ไม่ใช่ให้ลูกจ้างมาแข่งกับผู้เชี่ยวชาญของหน่วยนั้นๆ10 ปีนั้นหมายถึงผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆที่ไม่ได้อยู่อาชีพนั้นเช่นอย่างอาชีพผม ด้านความมั่นคงก็ควรจะเป็น อาจารย์ที่มีความรู้ด้านความมั่นคงเช่นดร.ปณิธานหรือท่านอื่นๆที่ออกสื่อต่างๆทำงาน10 ปีก็เข้ามาแข่งได้นะครับไม่ใช่ลูกจ้าง ประการที่3ที่ขอคัดค้านให้เป็นโมฆะคือ กกต.ได้ออกประกาศ การมีลักษณะอื่นๆซึ่งประกาศดังกล่าวเป็นประกาศที่ ใช้ก่อนจะลงราชกิจจานุเบกษา และ ประกาศดังกล่าวระบุว่าให้ลูกจ้าง สมัครได้ ซึ่งประกาศ ใน ในความหมายของกฎหมายนะครับประกาศดังกล่าวนั้น เช่นผม ทำงานทหารเป็นข้าราชการด้านความมั่นคง ลักษณะอื่นๆก็คือตชด.นะครับไม่ใช่ลูกจ้างตชด.หรืออะไรไม่สามารถระบุไป เจาะจงอย่างนั้นได้ นะครับปัจจุบัน3ประการนี้ก็คือประการแรก กกต.ไม่ปฏิบัติหน้าที่ในการตรวจสอบสว.4นะครับปล่อยให้ผู้ที่ไม่มีความรู้ความสามารถเข้ามาแข่งขัน ประการที่2กกต.ตีความรัฐธรรมนูญมาตรา108ผิด ประการที่3คือกกต.ออกประกาศ การมีลักษณะอื่นๆเป็นการประกาศที่มิชอบนะครับไม่ลงในราชกิจจาก่อนใช้ และเป็นประกาศที่มีเนื้อหาเกื้อกูลต่อผู้ที่ ไม่มีคุณสมบัติครบถ้วนนะครับก็มี3ประการที่ขอไปรายละเอียดตามนี้ ส่วนวันนี้นั้นผมก็ได้การดำเนินการได้ยื่นเรื่องตามขั้นตอนทุกอย่างจนถึงศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญก็ตอบกลับมาว่าไม่รับเรื่อง เช่นกัน แต่เมื่อผมตรวจสอบแล้ว ศาลรัฐธรรมนูญ ไม่สามารถไม่รับเรื่องผมได้เนื่องจาก ขัดต่อพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญมาตรา 49 ที่บอกว่าศาลรัฐธรรมนูญมีหน้าที่ในการ จะรับเรื่องหรือไม่รับเรื่องต้องพิจารณาภายใน 12 วัน คือเจ้าหน้าที่ 2 วัน กรรมการของศาล5 วัน และก็ ศาลรัฐธรรมนูญอีก 5 วันรวมแล้วประมาณ 12 วัน นะครับ ซึ่ง และอีกประการหนึ่งศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้นำ คำสั่งดังกล่าวที่ประกาศออกมาไปลงในราชกิจจานุเบกษา ซึ่ง ระบุไว้ในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ มาตรา 75 และ 77 จะต้องนำไปลงในราชกิจจานุเบกษาด้วย และอีกประการหนึ่งคือ คำสั่งดังกล่าวที่ศาลรัฐธรรมนูญประกาศออกมานั้น เป็นการลงวันที่ที่ไม่ถูกต้องตามข้อเท็จจริง เนื่องจาก ได้ตรวจสอบกับเจ้าหน้าที่ก่อนหน้าแล้วนะครับ การลงดังกล่าวไม่ตรงตามข้อเท็จจริง ซึ่งหลังจากนี้ผมก็จะได้ไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญคัดค้าน คำสั่งที่ 48/2568 นะครับ แล้วก็ขอให้รับเรื่องเข้าดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรมต่อไป นะครับผมมีเรื่องชี้แจงเท่านี้ครับถ้ามีข้อสงสัยอะไรดีๆครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเกือบลืม วันที่ 18 กรกฎาคมที่ผ่านมากกต.ทำเรื่องทำคำวินิจฉัยกรณีสวคนสวยสวหมอเกต ทำลงวันที่ 18 ส่งถึงผมวันที่ 19 กรกฎาคมที่ผ่านมาส่งผลคำวินิจฉัยเสร็จสรรพเรียบร้อย ฟันหมอเกตกรณีศาสตราจารย์ทั้งในส่วนคดีเลือกตั้งและคดีอาญาซึ่งมีอัตราโทษจำคุกอย่างสูง 10 ปีตัดสิทธิ์ทางการเมืองอีก 20 ปีฉะนั้นผมขอประกาศตรงนี้ มันหมดเวลาของเธอแล้ว คำวินิจฉัยส่งถึงผมเรียบร้อยในฐานะเป็นคนร้องแต่เดิมเนี่ย ทำเป็นจะเอาเรื่องของวุฒิการศึกษาป.เอกแต่ผมมาที่นี่มาคัดค้านและท้ายที่สุดยอมแล้วครับยอมใส่ศาสตราจารย์ไป ไม่เหลือแล้วกกต.ผมประกาศผมบอกเลยแล้วกันนะครับว่าคุณจะต้องส่งเรื่องหมอเกตไปยังศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้งภายในวันศุกร์นี้ ไม่มีเหตุจะมาดึงมาเล่นเชงมาอะไรกันอีกแล้วคุณส่งคำวินิจฉัยไปถึงผมเอง นะครับผมรับตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมาดังนั้นหวังว่าวันศุกร์นี้ คดีหมอเกตจะไปศาลฎีกา นะครับขอบคุณมากครับ
ครับผม นายธนทัศน์ประเสริฐนูครับอดีตผู้สมัครสมาชิกวุฒิสภากลุ่ม 18 นะครับสื่อมวลชน ระดับประเทศจังหวัดกำแพงเพชร วันนี้นะครับผมได้เดินทางไป ที่ศาลอาญารัชดานะครับเป็นกำลังใจให้กับดร.กุสุมารวตีสิริโกมุตนะครับอดีตผู้สมัครสวเช่นเดียวกันนะครับท่านกำลังดำเนินคดีกับ นายอนุทินชาญวีรกุลนะครับวันนี้อยู่ที่ศาลรัชดา นะครับดังนั้น ดร.แมวนะครับก็ฝากช่อดอกไม้นะครับมาเป็นขวัญกำลังใจให้ทนายอั๋นต่อสู้กับขบวนการล้มล้างการปกครอง ตั้งแต่ 2475 มานะครับเป็นขบวนการที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ในฐานะที่ผมเป็นสื่อมวลชน 30 ปีนะครับเป็นนักรัฐศาสตร์เป็นนักเคลื่อนไหวนะครับผมบอกเลยนะครับว่าเป็นตั้งแต่ 2475 เนี่ยนะครับ 93 ปีนี่นะครับเป็นขบวนการล้มล้างการปกครองที่ใหญ่ที่สุดมีผู้ต้องหานับพันนะฮะดร.กุสุมารวตีก็เลยฝากช่อดอกไม้มามอบให้กับทนายอั๋นนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ
แม่มัน
นะครับให้ต่อสู้กับขบวนการล้มล้างการปกครองที่มีอิทธิฤทธิ์ ฤทธิ์เดชมากนะครับประชาชนวิญญูชนทั่วประเทศรับรู้ข้อมูลข่าวสารครับแต่กกต.องค์กรอิสระต่างๆไม่รู้ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ฮัลโหล
ขอบคุณครับ
ว่าไง เขาโทรหาใครอ่ะ ยังไงที่พูดมาธุระอยู่ เอาไปไว้ร้านลุงนันเลย เอาไปไว้ร้านลุงนันเลยนะ โอเคนะ ต้นมะขามไง ร้านค้าต้นมะขามไง ร้านค้าต้นมะขามก็ไปในซอยตรงไปนะ ธุระอยู่งั้นเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวโทรตาม
หรือว่าจะกลับมา
ทนายอั๋นสักนิดนึง
บางคนมันก็กินอะไรนะ
เจียง ไอเจียงไหม
ก็ ไอ
ฮัลโหล ทนายอั๋นคะขอสักหน่อยวันนี้ มั่นใจมากไหม
ก็มันก็เป็นเรื่องของหลักฐานนะครับแต่คดีนี้พิธารู้นะครับพิธาจะถูกเชิญไปให้ถ้อยคำในศาล
มีคนให้กำลังใจเยอะแยะเลยนะแล้วก็ขอบคุณด้วย
ตอนแรกว่าจะเอาวังเสามาฮั่นมา แล้วก็ให้ไปเอาลากตัวอิทธิพรกับแสวงมาสอบข้อเท็จจริงหน่อยสิ ก็เลยทำเตรียมไม่ทัน
ใช่ไหม
ครับ
แล้วจะมาอีกเมื่อไหร่ตามเรื่อง
ก็เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดูนี่แหละเดี๋ยวเอามาอีกแฉอีก2ประเด็น เดี๋ยวจะเอามาแฉอีก2ประเด็นนะครับขอบคุณมากนะครับ
มีคนให้กำลังใจเต็มเลย
ขอบคุณมากครับ
จบแล้วไปไหนต่อเนี่ย
เอา
เจมส์ ไปไหนช่วยถือหน่อย ช่วยถือหน่อย ช่วยถือหน่อย ไปไหน ขอลงไลฟ์ก่อนนะคะทุกท่าน จบเรียบร้อยแล้วแล้วยังไงเดี๋ยวจะแจ้งข่าวมาอีกนะ จะไปไหนต่อ ฮะ จะไปไหนต่อ